สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อมนะคะ ก็มีละครมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ ละครที่ครูอ้อมนำมาให้เด็กๆได้ชมนั้นในวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าอะไรคะเด็กๆ หมูให้หมูหวงนะคะ โอ้โอ ดูสิ มีลูกหมูน้อยเกิดใหม่2ตัว เราจะตั้งชื่อพวกเขาว่าอะไรดีนะ หมูน้อยตัวนี้ชอบให้และแบ่งปัน เราจะเรียกพวกเขาว่าหมูให้ก็แล้วกันนะ
สวัสดีค่ะ ให้เล่นกับเราไหม เล่นกับเราไหม ของเล่นเยอะเลยนะ พ่อพาว พ่อพาวไม่รู้จัก
ส่วนหมูน้อยตัวนี้ขี้หวงเหลือเกิน ไม่ยอมแบ่งอะไรให้ใครทั้งนั้น ชื่อหมูหวงน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว
ของฉัน ฉันไม่ให้ใครเล่นทั้งนั้น ฉันจะเล่นของฉันเพียงคนเดียว หมูหวงมานี่ ไม่ให้ของฉันทั้งหมด หมูหวง ไม่ให้ของฉันทั้งหมด ฉันไม่ให้ ฉันหวง ทำไมอ่ะ ไม่ให้หรอก
หมูให้ใจกว้างมีเพื่อนรักมากมาย
ฉันคนเดียว ฉันไม่แบ่งใคร ฉันชอบเล่นของฉันคนเดียว เนี่ยฉันมีตุ๊กตาตั้งหลายตัว ไม่แบ่งใครหรอก
แต่หมูหวงนั้น ถ้าเห็นใครเข้าใกล้ของของตัวเองทีไร
ฉันไม่ให้ นี่ของฉัน เล่นด้วยนิดเดียวเอง ไม่ให้ ฉันจะเล่นคนเดียว ฉันไม่ให้ใครทั้งนั้น ฉันหวง ฉันไม่ให้ ฉันหวง ฉันหมดเลย ไม่ ฉันไม่ให้ ฉันหวง
เพราะเป็นแบบนี้จึงไม่มีใครอยากยุ่งกับหมูหวง เมื่อหมูให้มีของเล่น เขาก็จะแบ่งกันเล่นกับเพื่อนๆ ส่วนหมูหวงนั้น จ้างก็ไม่แบ่งให้ใครเล่นหรอก เขาจึงเล่นอยู่คนเดียว
กินข้าวเหรอเดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวนะ โอ้มีแครอทด้วย ลูกบอลมีลูกกบด้วย
เวลาหมูให้มีของกินเยอะๆ เขาจะชวนเพื่อนๆมาล้อมวงกินด้วยกัน
อะไรดี อยากกินอะไรดี ของฉันก็มี เพื่อนๆมากินข้าวกันแล้ว มีขนมด้วย มีขนมเยอะแยะเลยเนาะ ขนมด้วย มีขนมด้วย
จ้า
เยอะ
แต่หมูหวงนั้น ฉันจะกินคนเดียวให้หมดนี่ล่ะ
ฉันมีของกินตั้งเยอะแยะ ฉันไม่แบ่งใครหรอก เพราะฉันน่ะหวง ฉันจะกินแค่คนเดียว กินให้ท้องแตกไปเลย ไม่ ฉันจะกินของฉันคนเดียว ฉันไม่แบ่งใครหรอก ไม่ได้หรอก ฉันจะกินของฉันคนเดียว ฉันไม่ให้ อร่อย อร่อยเนาะ
เพราะหมูให้มีน้ำใจ เพื่อนๆจึงแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กับเขาเหมือนกัน
ไม่น่ารักเลย
อร่อยหมดเลย กินให้หมดเลย ของฉันเยอะแยะเลย อร่อย
ส่วนหมูหวงนั้น เหงาจัง หมูหวงรู้สึกอ้างว้าง โดดเดี่ยว เขาได้แต่ทอดถอนหายใจ อยู่มาวันหนึ่ง หมูหวงเดินคนเดียวเรื่อยเปื่อย
ไปโฟกัสโฟกัสแล้วก็
ไม่แบ่งใครหรอกนะฉันจะเล่นบอลของฉันแค่คนเดียว
มีเจ้า เป็ดด้วยเหรอ
เขาเตะลูกบอลกระเด้งกระดอนไปอย่างไร้ทิศทาง ลูกบอลกระเด้งดึ๋งๆไปถึงหมูให้พอดี หมูให้ถามขึ้นด้วยความประหลาดใจ
ของใครนะ ของฉันเอง หมูให้ ให้เราเล่นเหรอ ไม่ให้ดีกว่า ฉันขี้หวงฉันอยากเล่นของฉันคนเดียวนี่ แต่เอ๊ะ ใช่ ฉันอยากให้เธอเล่น จริงนะ ใช่ งั้นเราเล่นด้วยกัน งั้นเรามาเล่นด้วยกันดีกว่า
ในตอนนั้นเอง หมูหวงมีความสุขและสนุกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หมูหวงมีเพื่อนแล้ว เขาไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวและเหงาวอีกต่อไป
ชีฉันเป็นยังไงเมื่อวาน เมื่อวานเฉยๆนะคะ
เสียงหัวเราะเฮฮาของหมูหวงดังก้องไปไกล เพื่อนๆจึงพากันมาหา หมูหวงไม่ขี้หวงอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าการมีเพื่อนทำให้เขาได้พบสิ่งดีๆ แล้วหมูน้อยทั้งสองก็เล่นกับเพื่อนๆอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่า การให้และแบ่งปันด้วยความเต็มใจ ผู้ให้จะได้รับความสุข ความสนุกสนาน มีเพื่อนเล่นอีกมากมาย ได้รับความชื่นชมด้วยการมีน้ำใจ หัวใจของผู้ให้จะพองโตด้วยความภาคภูมิใจ แล้วเราก็จะเป็นผู้ให้ที่น่ารักที่สุดในโลกค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูปุ๋ยนะคะ อยู่ห้องอนุบาล2/2วันนี้ครูปุ๋ยแสดงเป็นอะไรคะเด็กๆ หมูหวง หมูหวงมีนิสัยเป็นยังไงคะ ไม่มีน้ำใจ ไม่แบ่งของเล่นให้เพื่อนๆใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครูชื่อครูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ครูใหม่แสดงเป็นอะไรคะ หมูให้นิสัยดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทามค่ะวันนี้ แสดงเป็นอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูรุ่งนะคะ ครูรุ่งแสดงเป็นอะไรคะ เป็นกระรอกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
สวัสดีค่ะครูชื่อครูลุงนะคะ แสดงเป็นอะไรคะเด็กๆ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆครูชื่อครูสแตมนะคะ แสดงเป็นอะไรคะ
อ้วน
อะไรนะคะ แสดงเป็นเสือค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อแซคครับแสดงเป็นอะไรครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่รถครับ แสดงเป็นอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูจูนนะคะ วันนี้ครูจูนแสดงเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือเด็กๆอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ขอตัวซูมสวยๆด้วยนะคะ เราขอบคุณพี่ตัวละครกันนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye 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 ค่ะพี่ตัวละครแล้วเดี๋ยวอังคารหน้าเรามาเจอพี่ตัวละครใหม่